สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันกับแอดมินคนเดิมอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องหลอนๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัย ผมเคยรับจ้างขนของกับรปภ.ที่มหาวิทยาลัย ชื่อลุงชุก เราจะรับงานกันในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดอื่นๆ โดยใช้รถกระบะลุงชุกขนของ ด้วยการทำงานนี้ ผมจึงมีเงินมาใช้จ่ายโดยไม่รบกวนพ่อแม่มากเกินไป แต่ใครจะคิดว่างานแบบนี้ ก็ทำให้เจอเรื่องที่น่าขนลุกได้เหมือนกัน มันเป็นงานที่ผมกับลุงชุก ไปขนของให้กับบ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง ลักษณะเป็นบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ สภาพดูเก่าแก่เหมือนถูกปลูกสร้างมาเป็นร้อยปี มุมหนึ่งก็ดูสวยงามเหมือนบ้านของเจ้าขุนมูลนาย แต่อีกมุมหนึ่งก็ดูน่ากลัวเหมือนหนังผียังไงชอบกล เจ้าของบ้านชื่อพิชรัตน์ นักธุรกิจหนุ่มอายุสามสิบต้นๆ เขาเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนที่บ้านหลังนี้เคยมีคนอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ไล่ตั้งแต่คุณทวด คุณตาคุณยาย พ่อแม่ จนลงมาถึงพี่สาวสองคน และตัวเขาที่เป็นน้องคนสุดท้อง นอกจากนี้พี่สาวยังมีลูกเล็กกันอีกคนละหนึ่ง รวมแล้วเกือบสิบสิบคน เห็นได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่จริงๆ แต่แล้วหลังจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านทยอยล้มหายตายจากกันไปตามลำดับ บ้านหลังนี้ก็เหมือนจะใหญ่โตเกินไป จนทำให้บรรยากาศในบ้านดูเงียบเหงา ไม่น่าอยู่อีกต่อไป พี่สาวอีกสองคนจึงพากันย้ายออก และในที่สุดพี่รัฐเองก็ต้องย้ายออกไปด้วย สิ่งที่ผมกับลุงชุกต้องขนออกจากบ้านเป็นพวกตู้ เตียง โต๊ะ เก้าอี้ และของบางอย่างที่พี่รัฐขนใส่กล่องไว้เรียบร้อย เพื่อรอยกขึ้นรถต่อไป วันนั้นขนของเยอะมาก ขนไปที่คอนโดของพี่รัฐที่อยู่ในเมืองตั้งสองรอบรถกระบะ แต่ของในบ้านก็ยังเหลืออีกเยอะ ยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆ และดูท่าว่าจะไม่เสร็จด้วย ผมก็เลยบ่นให้ลุงชุกว่า ลุงชุก ทำไมไม่เรียกใครมาช่วยหน่อยเล่า แล้วเมื่อไหร่งานจะเสร็จ แล้วลุงชุก แกไม่อยากให้ใครมาช่วย เพราะไม่อยากแบ่งค่าจ้างให้ ว่าง่ายๆคือ แกอยากรับเงินเต็มๆ เองยังหนุ่มยังแน่น งานแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วหรือวะ ลุงชุกพูด แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเรียกใครมาช่วยเลย โธ่ลุง ผมยกแต่ของหนักๆทั้งนั้น ไม่รู้แหละ ถ้าไม่เรียกคนมาช่วย ผมเอาสามร้อยพอ ผมกลับแล้ว ที่เหลือลุงก็ทำเองล่ะ พอพูดไปอย่างนี้ ลุงชุกจึงยอมเรียกคนมาช่วย แต่แล้วคนที่มาก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เขาชื่อพี่อาร์ม อายุสามสิบ ทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถ พอดีเลิกงาน เลยมาช่วยผมกับลุงชุกได้ จะว่าช่วยก็ไม่เชิง แทนที่จะขนของให้เสร็จๆไป กลับเดินดูโน่นดูนี่ ทำยังกับว่าไม่เคยเห็นบ้านแบบนี้มาก่อน และในระหว่างที่ผมกำลังยกกล่องลังออกจากบ้าน พี่อาร์มก็ถามว่า ไอ้น้อง ใครอยู่ในห้องนั้นน่ะ เขาชี้ไปที่ห้องนอนทิศใต้ของบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยู่ ทำไมเหรอพี่ ลุงชุกให้เข้าไปยกโต๊ะหนังสือน่ะสิ แต่กำลังจะเปิดประตู กูได้ยินคนเดินอยู่ในห้อง ผมคิดว่ามันจะมีใครอยู่ได้ยังไง จึงพาพี่เขาไปเปิดประตูห้องนั้นดู พอเปิดเข้าไป สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ บรรยากาศที่อับชื้น เหมือนห้องที่ปิดตายมานาน ห้องไม่ได้เปิดหน้าต่าง ภายในมีแค่เตียงไม้ตัวเก่าตัวหนึ่ง นอกนั้นโล่ง แต่แล้วจู่ๆพี่อาร์มก็ร้องขึ้นอย่างตกใจ อะไรพี่ เขาชี้ไปทางหน้าต่างห้องนอน พูดว่า คนแก่ พี่เห็นคนแก่เดินหายไปทางนั้น ได้ยินแบบนี้ ผมก็ไม่อยากเชื่อ ก็เลยบอกว่า พี่เขาน่าจะตาฝาดไป ไม่ได้ตาฝาดโว้ย แต่ช่างมันเถอะ ทำงานดีกว่า พี่อาร์มตัดบทด้วยสีหน้าเลิกลัก จากนั้นเราสองคนจึงช่วยกันยกตู้หนังสือออกมาจากห้อง ระหว่างทางเดินก็เจอกับลุงชุกพอดี ลุงชุกกำลังยืนบนกล่องลัง พยายามหยิบรูปใส่กรอบที่มีขาตั้ง วางไว้บนตู้ใหม่ สูงประมาณสองเมตร ตั้งชิดไว้ข้างฝา แกถามว่า เฮ้ย ใครตัวสูงวะ มาหยิบรูปหน่อย พี่อาร์มก็สวนไปอย่างกวนๆว่า รู้ตัวว่าเตี้ยก็ยืดหน่อยสิลุง ลุงชุกก็พยายามยืดตัวยืดแขนไปคว้ารูป แต่แล้วก็เกิดเสียงดังเหมือนมีอะไรแตกอยู่ในกล่องลัง แกกระโดดลงมาอย่างตกใจ ชิบหายแล้ว อะไรแตกวะนั่น พี่อาร์มไม่ได้สนใจว่ามีอะไรในกล่องเสียหาย และด้วยความเป็นคนที่ตัวสูงอยู่แล้ว ก็เหยียบขึ้นไปบนกล่องลังต่อ และหยิบรูปลงมาอย่างง่ายๆยื่นให้ผม ซึ่งนั่นเป็นรูปของคุณตาแก่ๆคนหนึ่ง ใส่แว่น หน้าตายิ้มแย้ม ถ่ายไว้ตอนที่ไปเที่ยวทะเล แต่พอพี่อาร์มมองรูปนั้น เขาก็เงียบไปโดยสีหน้าไม่สู้ดีเท่าไหร่ แล้วเขาก็เงียบไป ผมกำลังจะถามว่าเป็นอะไร จังหวะนั้นลุงชุกเปิดกล่องลังเพื่อเช็คดูว่าเมื่อกี้มีอะไรแตก ก็ปรากฏว่าเป็นกระจกรูปแตก มันร้าวเป็นรอยพาดขวางรูป แถมคนในรูปก็ยังเป็นคนเดียวกับคุณตาที่ใส่แว่น นั่นไงลุง ไม่เช็คก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ผมพูด เพราะในกรณีนี้เราต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เจ้าของ ลุงชุกก็บอกว่า ช่างมัน เดี๋ยวกูเอาซ่อนไว้ข้างล่าง มันก็ไม่เห็นแล้ว ว่าแล้วก็จัดของในกล่องใหม่ ยัดรูปที่แตกไว้ใต้สุด ก่อนจะใช้ของอื่นๆกลบไว้อย่างแนบเนียน ปิดฝากล่องแล้วสั่งให้ผมยกไปที่รถ กล่องไม่ได้หนักมาก ผมยก แล้วเดินคุยกับพี่อาร์มไปด้วย เขากระซิบคุยกับผมด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีว่า เชื่อเปล่า คนแก่ในรูปนั้นนะ คือคนเดียวที่พี่เห็น แกเดินทะลุหายเข้าไปในห้อง จริงเหรอพี่ ผมถามเพราะไม่อยากเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูว่าในบ้านนี้มันมีนะ ขนลุกเลยว่ะกู ในขณะที่พูด พี่อาร์มก็มองไปรอบๆบ้าน แต่แล้วมันก็เป็นจังหวะที่เรากำลังจะเดินลงบันไดพอดี หรือจะเป็นเพราะสะดุดขาตัวเอง หรืออะไรก็ไม่รู้ จู่ๆ พี่อาร์มก็ร้องเอะอะขึ้น แล้วตัวเขาก็กลิ้งลงบันไดบ้านไป ผมรีบวางกล่องวิ่งลงบันไดไปดูพี่อาร์ม แล้วลุงชุกก็วิ่งตามมาด้วย ปรากฏว่าโชคดีที่พี่อาร์มไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เคล็ดขัดยอกตามตัวนิดหน่อย ไอ้ห่าอาม เดินไม่ระวังเลยนะมึง ลุงชุกด่าด้วยความเป็นห่วง ไม่ระวังอะไรล่ะลุง มีคนผลักหลังผมต่างหาก พี่อามพูดอย่างโมโห ดูเหมือนเขาจะเชื่อจริงๆว่าในบ้านมีผีอยู่ด้วย ลุงชุกกับผมก็ถึงกับงง จะใครผลักก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ผมแน่ พี่อามก็ยืนขึ้นมองไปทางบันไดของบ้าน แล้วพูดอย่างท้าทายว่า อย่าให้กูรู้นะว่าผีตัวไหนมันผลักกูตกบันได กูเอาหมอผีมาไล่มึงแน่ ไอ้ห่าอาม ปากหมานะมึง ก็มันทำผม ผมก็ทำมันได้ ไปไป มึงอย่าพูดมาก ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ไปทำงานต่อให้มันเสร็จๆกันดีกว่า จากนั้นเราทั้งสามคนก็ช่วยกันขนของขึ้นรถกระบะไปจนหมด แล้วทีนี้ผมก็ออกจากบ้านเป็นคนสุดท้าย กำลังจะล็อกประตูบ้าน ตอนนั้นลุงชุกขึ้นไปสตาร์ทรถรอแล้ว แต่พี่อาร์มบอกว่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในบ้าน จึงรีบขึ้นไปเอา ผมยืนรอพี่อาร์มอยู่หน้าประตูสักพัก แต่เขาไม่ออกมาสัก แล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาอะไรสักอย่างกระแทกอยู่ข้างเสาบ้าน มันเสียงดัง ตึง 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 แล้วเงียบหายไป ในบรรยากาศที่มืดสลัวนั้น ผมยังมองไม่เจอพี่อาร์ม จึงตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ทันใดนั้นก็มีเสียงเดิมๆดังขึ้นอีก ตึง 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 คราวนี้เหมือนมันจะดังใกล้ๆนี่แหละ ก็เลยเดินดูรอบๆ ทั้งที่ใจสั่น เพราะเสียงในบ้านนี้ไม่น่าจะปกติแล้ว และในที่สุดเมื่อเดินอ้อมไปข้างหลังเสาบ้านต้นหนึ่ง สิ่งที่ผมเห็นก็ทำเอาผมถึงกับตัวแข็ง จนหัวใจแทบจะหยุดเต้น นั่นคือร่างของพี่อาร์มที่ยืนหันหน้าเข้าหาเสา แล้วเอาหัวโขกจากเสา เกิดเสียงดัง จนหน้าตัวเองเต็มไปด้วยเลือด ดูเผินๆเหมือนเขาจะทำตัวเอง แต่เมื่อสายตาที่ผมปรับโฟกัสกับความมืดได้ สิ่งที่เห็นคือมันมีร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายคนแก่ ยืนอยู่ข้างหลังพี่อาร์ม ใช้มือผลักหัวพี่เขาทำให้หัวเขาชนเสา คนคนนั้นหันมามองผม กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆสองข้างบนหน้าเขาสะท้อนแสงวาบหนึ่ง ทำให้ผมนึกถึงคุณแก่สวมแว่นในรูปที่เห็นนั้นทันที ก่อนที่ร่างแกจะหายไปจากตรงนั้น พร้อมกับตัวพี่อาร์มที่ทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น ผมรีบวิ่งไปดูพี่อาร์ม ก็พบว่าเขาหมดสติไปแล้ว สภาพหน้าผากแตก เลือดแดงฉานเต็มหน้า ผมรีบแบกแกออกจากบ้าน ประจวบเหมาะกับที่ลุงชุกมาตาม พอเห็นสภาพพี่อาร์ม แกก็ตกใจ ถามว่าพี่อาร์มไปโดนอะไรมา ไปโรงพยาบาลก่อนลุง เดี๋ยวค่อยว่ากัน จากนั้นลุงชุกก็ลนลานกลับขึ้นรถไปนั่งฝั่งคนขับ ส่วนผมแบกพี่อาร์มไปนั่งที่แคปหลัง แล้วไปนั่งข้างหน้าเป็นเพื่อนลุงชุก จากนั้นลุงชุกก็ออกรถทันที เวลานั้นใกล้ค่ำแล้ว ระหว่างไปโรงพยาบาล ลุงชุกก็เอาแต่ถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่อาร์มหัวแตกจนเลือดอาบ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี จะบอกว่าเขาเอาหัวโขกเสาบ้านเอง หรือจะบอกว่าผีคนแก่เป็นคนทำกันล่ะ สุดท้ายผมก็ตอบเลี่ยงๆไปว่า พี่อาร์มเขาตกบันไดอีกรอบ ซึ่งดูเหมือนว่าลุงชุกแกไม่อยากเชื่อ แต่แกก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ เมื่อเรานั่งรถไปจนถึงโรงพยาบาล ตรงสะพานลอยข้างหน้า ในระยะทางไม่กี่สิบเมตร มีคนแก่คนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ดูเหมือนจะข้ามถนน ในระยะนี้ เป็นผมก็ไม่คิดว่าแกจะข้ามมาหรอก ลุงชุกก็เหมือนกัน แกยังขับอยู่ที่ความเร็ว แปดสิบ แต่เมื่อขับไปที่สะพานลอยอีก อยู่ๆคนแก่คนนั้นก็เดินงกๆเงินๆ ข้ามถนนโดยไม่ดูรถ พอเห็นอย่างนั้น ลุงชุกก็ถึงกับสะดุ้ง ผ่อนความเร็วลดลง คิดว่าอยู่อยู่ในระยะที่จะเบี่ยงรถหลบได้ แต่อยู่ๆ ชายแก่คนนั้นก็หยุดกลางถนน หันหน้ามามองรถของเรา วินาทีนั้น ผมถึงกับขนลุกขึ้นมาทั้งตัว แกสวมแว่นตาคล้ายกับคนในรูปมาก แล้วเรื่องที่ไม่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆ แกก็วิ่งเข้ามาที่รถของเรา ผมกับลุงชุกร้องลั่นด้วยความตกใจ ลุงชุกเหยียบเบรกกระทันหัน รถขับเป๋ไปเป๋มา ตัวของลุงชุกที่ไม่ได้คาดเข็มขัด พุ่งเอาหน้าไปกระแทกกระจกอย่างรุนแรง จนร้าวเป็นรอย ใบหน้าอาบเลือด ส่วนตัวผมโชคดีที่คาดเข็มขัด จึงไม่ได้เจ็บตัวอะไรมาก หลังเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยพวกเรา ซึ่งคนที่เจ็บตัวจริงๆ ก็มีลุงชุกที่หัวแตกจนเลือดอาบ กับพี่อาร์มที่นอนหมดสติอยู่ด้านหลังก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและได้รับการรักษาจนปลอดภัย ส่วนคนแก่ที่เป็นตัวต้นเหตุไม่รู้ว่าแกหายไปไหน หรือที่จริงแกอาจจะไม่มีตัวตนอยู่แล้วก็ได้ คิดแล้วก็ยังขนลุกไม่หายเลยครับ จากนั้นผมก็โทรไปบอกพี่รัฐว่าเราเกิดอุบัติเหตุ พี่รัฐรีบมาหาที่โรงพยาบาล ผมจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่รัฐฟัง รวมถึงคนแก่สวมแว่นที่ผมเห็นด้วย พอพี่รัฐรู้เรื่องทั้งหมด เขาก็นิ่งไปสักพัก สุดท้ายก็พูดออกมาว่า เรื่องผีๆสางๆนั้น พี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีจริงหรือเปล่า แต่พี่จะบอกว่าคนแก่ที่สวมแว่นคนนั้นคือปู่ของพี่เอง แกเสียไปเพราะโรคมะเร็ง นิสัยส่วนตัวของแกคือเป็นคนดุมาก ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ถ้าใครทำของของแกเสียหาย แกยิ่งไม่พอใจ จะเอาโทษคนคนนั้นให้ได้ จากคำพูดตรงนี้ทำให้ผมนึกไปถึงตอนที่ลุงชุกเหยียบกล่อง แล้วทำรูปของรูปพิรัตแตก วิญญาณของแกคงไม่พอใจ แล้วมาเอาคืนลุงชุก จนทำให้ใบหน้าของลุงชุเละ เหมือนกับรอยร้าวของกระจกรถไม่มีผิด ส่วนพี่อาร์มก็ไม่ต้องสงสัย เขาเล่นพูดท้าทายไปอย่างนั้น ก็ต้องเจอดีกันไปตามระเบียบ คิดแล้วก็ขอบคุณตัวเองจริงๆครับ ที่ไม่ใช่คนปากเก่ง พูดจาสามหาวท้าทายใครไปทั่ว ไม่อย่างนั้น ผมคงเจ็บตัวไปด้วยแน่ๆ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ